ศูนย์เรียนรู้โรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม เป็นพื้นที่เพื่อให้ความรู้และสร้างความตระหนักด้านอาชีวอนามัย ความปลอดภัยในการทำงาน และผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมที่สัมพันธ์กับสุขภาพ โดยมุ่งเน้นให้ประชาชน ผู้ประกอบอาชีพ นักเรียนนักศึกษา และผู้ที่สนใจได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมเชิงนิทรรศการเพื่อส่งเสริมการป้องกันโรค และลดความเสี่ยงจากการทำงาน และผลกระทบต่อสุขภาพจากสิ่งแวดล้อม วัตถุประสงค์หลักของศูนย์เรียนรู้ 1. เผยแพร่ความรู้พื้นฐานด้านอาชีวอนามัยความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม 2. ให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อม 3. ส่งเสริมการป้องกันโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อม ภายใต้การดำเนินงานของกลุ่มโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมีพื้นที่รับผิดชอบคือเขตสุขภาพที่ 9 ประกอบด้วยจังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และสุรินทร์ มีประชากรมากกว่า 6 ล้านคน ซึ่งยังเผชิญกับความท้าทายในด้านโรคและภัยจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะในกลุ่มวัยแรงงานและประชาชนกลุ่มเสี่ยง จำเป็นต้องมีการเฝ้าระวังป้องกัน และแก้ไขปัญหาด้านอาชีวอนามัยความปลอดภัย และสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ประชาชนในเขตสุขภาพที่ 9 ได้รับการป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพในระดับมาตรฐานสากลภายในปี 2580 ภารกิจการดำเนินงานประกอบด้วย 1. งานภาคบริการ งานประเมินตามมาตรฐานการจัดบริการอาชีวอนามัย และเวชกรรมสิ่งแวดล้อม การรับขึ้นทะเบียนหน่วยบริการตามพระราชบัญญัติโรคจากการประกอบอาชีพ และโรคจากสิ่งแวดล้อมพุทธศักราช 2562 การพัฒนาคลินิกอาชีวเวชกรรมเป็นศูนย์เชี่ยวชาญประเมินสมรรถนะผู้ขับขี่รถ Assessing Medical Fitness to Drive การจัดบริการอาชีวอนามัยในหน่วยบริการปฐมภูมิ PCU Wellness Center 2. งานเวชกรรมสิ่งแวดล้อม การขับเคลื่อนมาตรการในการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรค หรืออาการที่เกิดจากการสัมผัสฝุ่น PM 2.5 เฝ้าระวังป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพจากสิ่งแวดล้อมในเด็กกลุ่มเสี่ยงโรคจากตะกั่วหรือสารประกอบของตะกั่ว 3. งานเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพกลุ่มแรงงานในระบบ ภายใต้ โครงการสถานประกอบการปลอดโรคปลอดภัยกายใจเป็นสุข โครงการเฝ้าระวังผลกระทบทางสุขภาพจากการทำงานสัมผัสสารเคมีของลูกจ้างในสถานประกอบการ โครงการพัฒนาความรอบรู้ด้านอาชีวอนามัยในสถานประกอบการ 4. งานเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพกลุ่มแรงงานนอกระบบ ในผู้ประกอบอาชีพเสี่ยง โรคจากฝุ่นซิลิก้า โรคจากแอสเบสตอส โรคจากตะกั่วหรือสารประกอบของตะกั่ว โรคพิษจากสารกำจัดศัตรูพืช โรคจากภาวะอับอากาศ 5. การดำเนินงานเตรียมความพร้อมรองรับและตอบโต้ภาวะฉุกเฉิน กรณีอุบัติภัยสารเคมี ประกอบด้วย 3 กิจกรรมสำคัญ การวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงการเกิดอุบัติภัยสารเคมี จัดทำแผนปฏิบัติการเฉพาะโรคหรือ Hazard Specific Plan กรณีอุบัติภัยสารเคมี ฝึกซ้อมแผนปฏิบัติการเฉพาะโรคกรณีอุบัติภัยสารเคมีร่วมกับหน่วยงานสาธารณสุข และหน่วยงานเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง 6. งานขับเคลื่อนพระราชบัญญัติควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพ และโรคจากสิ่งแวดล้อม พศ 2562 พัฒนาศักยภาพหน่วยปฏิบัติการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพ และโรคจากสิ่งแวดล้อม NOxU พัฒนาระบบการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพ และสิ่งแวดล้อมผ่านคณะกรรมการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพ และสิ่งแวดล้อมระดับจังหวัด เรามีการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพเครือข่าย สร้างความร่วมมือทุกภาคส่วนในการดำเนินงาน บริการตรวจประเมินความเสี่ยงด้านสภาพแวดล้อม ในการทำงานตรวจวัด และวิเคราะห์ปัจจัยคุกคามต่อสุขภาพที่ครอบคลุมทั้งด้านกายภาพเคมีรังสี และชีวภาพมากกว่า 200 รายการ ด้วยเครื่องมือทางสุขศาสตร์อุตสาหกรรมที่ทันสมัย และได้มาตรฐาน โดยทีมงานที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ ดูแลแรงงานอย่างเข้าใจ ใส่ใจสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน